คลิปรีวิวนะครับ DT ร้อยยี่สิบห้า mono ทรงสูตรนะครับผมคันนี้ เครื่องฟิตใหม่นะครับ นิ่งๆเงียบๆนะครับผมบางคนหลัง เป็น X อาร์มเหลี่ยมนะครับ โช้คหน้าแกนใสนะครับ มีซึมนิดหน่อยนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ แรงๆครับผมคันนี้ ระบบสองทีแยกนะครับ สามสองทีสองสองทีนะครับ เดี๋ยวมีคลิปขับอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลิปรีวิวภายนอกนะครับผม ขายตามสภาพนะครับ หมื่นหกห้าร้อยนะครับคันนี้ เครื่องจบๆเลยครับ เครื่องจบๆสตาร์ทง่ายครับ ศูนย์เก้าสองหกห้าศูนย์ศูนย์สองเก้าสองครับ รถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ส่งได้ทั่วไทยครับ